รีวิวค่าพลัง Showtime Van de Ven นะครับ ถ้าอัพเวลตารวม booster เรียบร้อยหน้าการ์ดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง มาในสไตล์ Destroyer นะฮะ สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะ เลี้ยงอาในส่วนของการจ่ายบอลเนี่ยอู้ผมว่าใช้ได้นะสำหรับนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ในสาย Destroyer เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ อากาศยานอยู่ระดับที่ใช้ได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับดีมาก เกมรับสี่ด้านเสียอย่างเดียวนะ awareness เนี่ยผมว่ามันถ้ามัน เก้าสิบ นี่จะสวยนะ แต่ว่าอย่างอื่นผมว่าผมชอบนะโอเค และจุดเด่นของ Van de Ven เลยเนี่ยก็คือในเรื่องของความเร็วมี speed speed ต้นเนี่ยที่อยู่ในระดับ เก้าสิบ นะ ซึ่งหาได้ยากมากนะนักเตะในเกมโอ้โหเซนเตอร์จะหาที่มี speed ระดับเนี้ยมันยากมากจริงๆนะครับในส่วนของ stamina ก็ถือว่าโอเคนะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด อันนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบค่าพลังกับมาดีนี่ให้ดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับมาดีนี่เนี่ยในส่วนของเออเกมรับมาดีนี่ยังกินขาดเนาะแต่ว่าถ้าวัดในเรื่องของความเร็วนะครับความแข็งแกร่งความอึดเนี่ยโอ้โหนะฮะถือว่าดีกว่ามาดีนี่พอสมควรเลยนะครับต่อมานะผมจะลองเปรียบเทียบค่าพลังกับคันนาวโลแบ็กเกมรับตึงๆอีกหนึ่งคนน่าจะเห็นได้ว่าโอ้โหค่าพลังโซนบนเนี่ยนะฮะ Van de Ven เนี่ยดีกว่ามาดีนี่เยอะนะเอ้ยดีกว่าคานาวาโลเยอะนะครับแต่ว่าเกมรับคานาวาโลยังเหนือกว่าเยอะ และก็ที่ผมว่าทับใจเลยเนี่ยคือในเรื่องของความเร็วนะครับแม้แต่คานาวาโลเนี่ย Van de Ven ก็ยังเร็วกว่านะถือว่าเป็นแบ็คเออเป็นเซนเตอร์คนหนึ่งที่เกมรับเนี่ยตึงเอาเรื่องเรื่องตึงเอามากเลยนะครับ สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Van de Ven นะครับโอ้โหบอกเลยว่าปรับเปลี่ยนได้ยากมากนะแทบจะปรับอะไรไม่ได้นะอย่างเงี้ยลองลด dexterity ดูนะครับแล้วไปเพิ่ม low body เออมันต้องลดสองแต้มนะแล้วไปเพิ่ม low body แบบเนี้ยนะครับมันก็จะตันแค่ร้อยหนึ่งนะครับหรือจะปรับเออเปลี่ยนอย่างอื่นอ่ะมันก็จะไม่ลงตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วนะ Van de Ven อัพได้แบบเดียวเลยคือต้อง auto เท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้โอเคหลายคนอาจจะมองข้ามนะหรืออาจจะไม่ไม่ได้สนใจแต่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะแบ็คเออเซนเตอร์นะครับสายความเร็วระดับเนี้ยผมว่ามันหายากนะที่จะมี speed หรือ speed ต้นอยู่ในระดับที่ เก้าสิบ ทั้งคู่น่ะนับเซนเตอร์ธรรมชาติแบบนี้สาย destroyer แบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับน่าเก็บน่าสะสมแน่นอน